ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังๆนายศาสตร์วันนี้อยู่ที่สล็อตสล็อตค่ายนี้อยู่ค่ายที่แล้วก็เกมที่แล้วก็อยู่ค่ายนี้ไอ้เหี้ยงงไหมสัตว์มันก็ค่ายเดียวกันนั่นแหละ เกมน่ารักฟุ้งฟิ้งมากมายไอ้สัตว์มึงดูนี่ มีแค่สามช่องเองเข้าง่ายๆ ไม่ดูกัน เฮ้ยดูข้าวพอไอ้เหี้ย เสียเวลากู เออมันเป็นอย่างนี้แหละ ปรับ bet ก่อนพกทุนมา หนึ่งพัน บาท bet ละห้าสิบนี่แหละกำลังสวยไปเริ่มดีกว่า ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเกมปังๆด้วยนะพวกมึง จะได้มีกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อไปไอ้หน้าไอ้หน้าหมี ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะนะฮะ ถ้าใครอยากจะเล่นอยากจะรวยก็ add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อน add ที่หลังรวยที่หลังไอ้เวร add มาเลยสัตว์เกมเยอะแยะมากมายแจ็คพอตใหญ่รอมึงอยู่ เอ้ย เออทำไมมันได้แค่นี้วะไอสัตว์ ไม่เป็นไร หมุนไปเรื่อยๆสล็อตเล่นง่ายจะตายหมุนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เข้าเองแหละไอ้เหี้ยวายสองตัวตัวที่สามมาไหมไม่มาไอ้เหี้ย เท่าไร ร้อยห้าสิบ ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งไปท้อกับมันพวกมึงดูกูนี่ หมุนไป อย่างเงียบสงบไอ้เวน เฮ้ย ช้าค้างเกิดอะไรขึ้นเปล่า แปลกๆเจ็ดเจ็ดไอ้เหี้ย เป็นไงเล่ารางวัลใหญ่ โอ้ยชนะครั้งใหญ่ด้วยไอ้เวนตะไลเอ้ย โอ้โห ครั้งมโหฬารสี่พันบาทไอ้เหี้ยฝากไปด้วยเกมนี้ อยากรู้ add มาเลย ใครอยากรวย add มาเลยที่ แอท แปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนอย่าลืมกด subscribe กูด้วยไอ้เหี้ย